สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันสำหรับใครที่อยากจะทราบว่าในช่วงนี้มีภาพยนตร์ที่น่าสนใจเรื่องไหนกำลังเข้าฉายอยู่ และแต่ละเรื่องทำรายได้กันไปเท่าไหร่แล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film20 ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณตรีครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ 35 บาท คุณกวนจิ 50 บาท คุณเกลียงศักดิ์ 199 บาท คุณสิทธิ์ 200 บาท คุณวรพล 25 บาท คุณเทียนชัย 40 บาท คุณบัณฑิต 399 บาท คุณอัชรา 30 บาท คุณอนุชา 29 บาท คุณวัชรเดช 100 บาท และสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ super donate จากคุณพิชัยครับ โดเนทมา 500 บาท รวมไปถึงคุณมนัสเทพ เจ้าของสถิติ donate สูงที่สุดในช่องครับ สัปดาห์นี้ donate มา 2,000 บาท ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่น้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเรา ให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 30 มิถุนายน 2025 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์จากฝั่งเอเชียกันก่อนแล้วกันครับ กับภาพยนตร์เรื่องยาดัง The Snitch ทรชนคนสองหน้า ภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าจากประเทศเกาหลีครับเล่าเรื่องราวภารกิจการล้วงข้อมูลลับของสายสืบตัวล่อ เรื่องนี้เพิ่งจะเข้าฉายในบ้านเราไปสัปดาห์นี้นะครับ แต่ที่เกาหลีเนี่ยฉายมาตั้งแต่วันที่ 16 เมษายนแล้วครับ ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้าง แล้วก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 24.5 ล้านเหรียญ อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายใหม่สัปดาห์นี้ครับกับ M3GAN 2.0 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่น thriller จากค่าย Blumhouse และ Universal Pictures กับเรื่องราวของการชุบชีวิตหุ่น AI ในตำนานขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อต่อกรกับอาวุธทางทหารสุดอันตราย โดย M3GAN 2 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป 25 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 17.1 ล้านเหรียญ รายได้เปิดตัวอาจจะดูน้อยไปนิดนึงสำหรับหนังที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วในภาคแรก แต่ดูจากทุนสร้างแล้วก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับ M3GAN ภาคนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 50 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุน ดังนั้นรายได้ตอนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางที่จะคุ้มทุนได้อยู่ครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ 28 Years Later 28 ปีให้หลังเชื้อเขมือบคน การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นฮอ r เรอร์จากค่าย Sony Picture เล่าเรื่องราวการเอาชีวิตรอดอยู่บนโลกแห่งหายนะ ที่เกิดขึ้นจากการทดลองอาวุธชีวภาพ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป 60 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 103 ล้านเหรียญเรื่องนี้ดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ขาดอีกแค่ประมาณ 10 กว่าล้านเหรียญก็จะคุ้มทุนแล้วครับ แต่เรื่องนี้ดูแล้วยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับกับ เอริโอ ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวผจญภัยคอมเมดี้จากค่ายพิกซาร์และดิสนีย์เล่าเรื่องราวการผจญภัยสุดขอบจักรวาลของเด็กชายที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผู้นำของโลก โดยเอริโอเข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป 150 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 72.3 ล้านเหรียญเรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 300 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนครับ ซึ่งดูจากรายได้ตอนนี้แล้วก็ยังห่างไกลจากจุดคุ้มทุนอยู่เยอะเลยทีเดียวครับ ดูคลิปลื่นไหลแบบไม่ถูกขัดจังหวะต้อง AdCat 4K AdCat 4K อรรถรสในการชมที่คุณเลือกได้ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับกับ From the World of John Wick Ballerina ภาพยนตร์แอคชั่น thriller 18 บวกจากค่ายไลออนเกตที่เป็นภาพยนตร์สปินออฟจากจักรวาล john wick เล่าเรื่องราวของนักฆ่าสาวที่ตามล้างแค้นและตามหาความจริงในการตายของคุณพ่อ โดย Ballerina เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป 90 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 105.1 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ทรงไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันนะครับ รายได้แผ่วลงเร็วมาก สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้แค่ประมาณ 5 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Karate Kid Legends ผนึกพลังตำนานนักสู้ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนวแอคชั่นจากค่าย Sony Picture เรื่องราวของการชิงชัยในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ โดย Karate Kid ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป 45 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 102.3 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ถือว่าเริ่มที่จะเก็บกำไรได้บ้างแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนในไทยก็อดใจรอกันอีกนิดนึงครับ เรื่องนี้จะเข้าฉายในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Final Destination Bloodlines ทายาทโกงตาย การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย New Line Cinema และ Warner Brothers ซึ่งในภาคนี้เป็นภาคที่ 6 ของ Final Destination แล้วนะครับ เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป 50 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 283.2 ล้านเหรียญ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์หนังที่มีแฟนคลับเหนียวแน่นครับ สร้างมาแล้ว 6 ภาคกินเวลากว่า 25 ปีครับ ซึ่งในภาค 6 นี้ก็ยังได้กำไรอีกเช่นเคยครับ ดูแล้วก็คงต้องสร้างภาค 7 ต่ออีกแล้วแหละฮะแบบนี้ ไปลุ้นเรื่องนี้กันต่อครับกับ Mission Impossible The Final Reckoning ปิดปฏิบัติการล่าพิกัดมรณะ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่น thriller จากค่าย Paramount Picture การสานต่อภารกิจยับยั้งหายนะโลกของอีธานฮันต์โดย Mission Impossible ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไปมากถึง 400 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 562 ล้านเหรียญก็อย่างที่เราเคยคุยกันมาแล้วหลายคลิปนะครับว่าทุนสร้างเรื่องนี้มันเยอะเกินครับ ดูทรงแล้วยังไงก็น่าจะขาดทุนแน่ๆ แต่ก็ลุ้นให้มันขาดทุนน้อยที่สุดกันแล้วกันครับ ไปลุ้นเรื่องนี้กันต่อครับกับ Lilo and Stitch ภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้ที่สร้างขึ้นจากการ์ตูนสุดฮิตอีกหนึ่งเรื่องของดิสนีย์กับเรื่องราวความรักและความผูกพันของหนูน้อยวัย 6 ขวบ และเจ้าเอเลี่ยนตัวน้อยที่หลบหนีมาจากต่างดาวโดย Lilo and Stitch เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป 100 ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 945.9 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ได้กำไรหายห่วงไปนานแล้วนะครับ สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ 35 ล้านเหรียญ ก็ยังครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับ 3 ในปี 2025 อยู่ในขณะนี้ครับ ซึ่งตามหลังอันดับ 2 minecraft อยู่เพียงแค่ 9 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับและในส่วนของ minecraft เนี่ย ตอนนี้ลงทางสตรีมมิ่ง HBO เรียบร้อยแล้วทำให้รายได้นิ่งไปแล้วด้วยครับ ดังนั้นมีเปอร์เซ็นต์สูงมากครับ ที่สัปดาห์หน้า Lilo and Stitch จะทำรายได้แซง minecraft ขึ้นไปครองอันดับที่ 2 ของอันดับหนังทำเงินในปี 2025 ครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังแรงใช้ได้อยู่ครับกับ How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร ภาพยนตร์แนวแอคชั่นแฟนตาซีจากค่าย Universal Pictures ที่สร้างขึ้นจากแอนิเมชันต้นฉบับของค่าย DreamWorks ในปี 2010 กับเรื่องราวของตำนานมังกรและเหล่าไวกิ้ง โดย How to Train Your Dragon เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป 150 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 454.4 ล้านเหรียญ รุ่นนี้ก็ถือว่ากระแสการตอบรับดีเลยทีเดียวครับ หนังได้กำไรตั้งแต่สัปดาห์ที่ 2 ที่เข้าฉาย ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าจะกวาดกำไรให้กับทาง Universal ได้มากน้อยขนาดไหนเท่านั้นเองครับ ไปดูภาพยนตร์ที่มาแรงที่สุดในสัปดาห์นี้กันบ้างครับกับ F1 The Movie ภาพยนตร์แนวสปอร์ตดราม่าจากค่าย Warner Brothers ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของแบรด พิตต์ในบทบาทของตำนานนักแข่งรถมืออาชีพที่ต้องหวนกลับคืนสู่วงการอีกครั้ง โดย F1 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 144 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถือว่าใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 400 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุน ซึ่งดูจากรายได้เปิดตัวตอนนี้แล้วก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยครับ ยังอยู่ในเส้นทางที่จะคุ้มทุนได้อยู่ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ เริ่มจากภาพยนตร์เรื่องห่าก้อม ภาพยนตร์แนวดราม่าฮอเรอร์จากค่าย M Studio ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 6,500,000 บาท ภาพยนตร์เรื่องวิญญาณเลขที่ 13 ภาพยนตร์แนวดราม่าฮอเรอร์ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนเช่นเดียวกัน ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 5 ล้านบาท เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 30 มิถุนายน 2025 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง